ก็ขอสวัสดีชาวโลกทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมอีกแล้วนะครับ กับช่องหารายได้เสริมนะครับ ก็มาอยู่กันในเว็บ ใหม่เลยนะครับอันนี้เว็บใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับผม ก็ เว็บนี้นะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ จะได้ 150 บาทนะครับสำหรับสมาชิกใหม่นะครับ ก็ สำหรับเพื่อนๆที่กดลิงก์เข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้เลยนะครับผม ข้างในก็ให้เรากรอกเบอร์นะครับ โอเคนะครับ ก็ สองช่องข้างล่างตรงนี้ให้เพื่อนๆตั้งรหัสผ่านนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆกดรับ OTP นะครับ ส่วนช่องสุดท้ายตรงนี้ก็เป็นรหัสเชิญนะครับผม ก็ให้เพื่อนๆกดลงทะเบียนไปได้เลยนะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับผม พอเข้ามานะครับ ก็จะเจอหน้าตาแบบนี้นะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาให้นะครับ ถ้ารอสักครู่นะครับ นี่ ก็จะขึ้นว่าเงินเข้าแล้วนะครับ ก็เรากดรับตอนนี้ได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ชวนเพื่อนรับเงิน คนละ10 บาทนะครับผม ฟรีๆเลยนะครับ ก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจนะครับ คลิกลิงก์ผมมาได้นะครับผม ในส่วนของหน้านี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ให้เรามาตรงแถบเมนูตรงนี้ได้เลยนะครับ ขวามือบนนะครับ กดมาปุ๊บ ก็ให้เรามาตรงหน้าหลักก่อนนะครับ เงิน 150 บาทตรงนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถมาซื้อ มันซื้ออันนี้ได้เลยนะครับ อันแรกนะครับผม โอเคนะครับ ก็นะครับการลงทุนขั้นต่ำนะครับ อยู่ที่ 500 บาทนะครับกำไรต่อวันก็ 15 บาทนะครับรายได้รวมนะครับ 45 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ มีราคาตั้งแต่ 500 บาท ถึง 10,000 บาทนะครับ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะครับผม พิจารณากันเอาเองนะครับ เว็บก็เพิ่งมาใหม่นะครับ ผมก็ กะว่าจะลงนะครับ เว็บเพิ่งเปิดมาใหม่นะครับผม ก็เชิญเพื่อนได้คนละ10 บาทกันเลยนะครับ ถือว่าดีนะครับ โอเคนะครับ มาตรงแถบเหมือนเดิมนะครับ ให้เรามาตรง ศูนย์ผู้ใช้นะครับ ถ้าเพื่อนๆต้องการถอนเงินนะครับ นี่นะครับ เพื่อนๆก็สามารถไปตั้งกันได้นะครับ เดี๋ยวผมค่อยตั้งทีหลังนะครับ ถอนขั้นต่ำที่ 500 บาทนะครับ เว็บนี้นะครับ โอเคนะครับ สำหรับเว็บนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการลงทุนนะครับ สำหรับใส่ฟรีก็ได้นะครับ 365 วันนะครับ ซื้ออันแรกนี้ได้นะครับผม โอเคนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ